เอาครับผมพ่อเสริฐครับสวัสดีครับผม
ครับผม
อ่าโค้งสุดท้ายครับพ่อโค้งสุดท้าย
ครับผมครับผม
อ่า
โค้งไทยกัน เอาแนวทางความฝันฝากตอน เอฟ ซี เพิ่นละ
แนวทางความฝันแม่นบ่พ่อพ่อเสริฐเลขเลขสูตรพ่อนี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงนะพ่อเนาะ
อ่าบ่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าไอ้ อ่าเลขบนน่ะไอ้วิ่งสาม
โอ้สามมาแห้งบ่บัดนี้พ่อ
แมนบนวิ่งสาม
บนวิ่งสามเลยบ่ครับ
อ่าล่างวิ่งเก้า
บนวิ่งสาม ล่างวิ่งเก้า
ครับผม
โอ้ล่างเก่ามาตอนตอนต้องงวดนั่นพ่อ พ่อเด่นเอ่อพ่อมักเลขหกบานนี้เปลี่ยนแล้วบ่บานนี้พ่อ
หกก็ยังคือเก้าแหละเนี่ยตามนั่นแหละแต่ว่าไอ้ไอ้เลขล่างน่ะมัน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 เป็นเก้าเก้ามาแห้งกว่า
เลขละ
ตอนไอ้เลขบนน่ะหกยังไม่สิรุ่นนึกเขาแต่ว่าสามนี่สามน่าจะอยู่หลักหน่วยอ่ะ
สามน่าจะมาหลักหน่วยแม่นบ่ครับ
แมนแมน
อืมแต่ว่า เดี๋ยวเด้อพอเด้อเลข สามนี่มาบนน่าจะมาหลักหน่วย
แมนครับ
หกก็อยู่บนคือเก่าหันละ
ครับผม
เอามันสิบ่หกสามเราสั่นบ่พ่อ <laughs>
บ่เรื่องบ่เรื่องพ่อเสริฐมากนี่มักสามหกกันแล้วแต่ว่าเรียกความฝันมันมามันมาพานี่แหละ
โอ้ความฝันมาพา
ก็ต้องเรื่องความฝันนำ
เอาเดี๋ยวผมย้ำทวนเลขสูตรแป๊บหนึ่งเด้อพอเด้อสามตัวนี่เก้าศูนย์หกห้าเก้าหก
ครับ
สามสองหก
ครับผม
เก้าสามหกเก้าห้าแปด
แมน
ครับพ่อวงเก้าศูนย์หกแล้วก็ตัวร่องคือเก้าสามหก
แมน
ครับผมแล้วก็จับคู่มีศูนย์หกสองหกสามหกห้าแปดแล้วก็สามหนึ่ง
ครับ
ตัววงก็คือศูนย์หกนั่นแหละ
แมน
ครับส่วนล่างนี่มีสามสามเก้าเก้าเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ด ครับพ่อเน้นไปที่เก้าเจ็ด
ครับผม
แสดงว่าถ้าเก้าล่างโอ้เก้าเด่นล่างอีหลีล่ะล่างเลขล่างพ่อมีหาคู่ติด
เข้าเข้าสลับเก้ามื้อนี้ไอ้ส่งไปได้ไล่มีการเปลี่ยนแปลงจากชุดเดิมเป็น อ่าจาก มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่มีแค่สี่ประตู
โอ้ล่าสุดนะ
เออแล้วเก้าเจ็ดติดตัวท้ายคือห้าห้าประตูแมน
อ่า
คือหลักเก้าเลย
เดี๋ยวได้พอเด้อเดี๋ยวผมเขียนแป๊บนึง อ่าล่าง ล่าสุดนะพอเนาะ
ครับผม
มีตัวไหนแน่นะพอเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
แล้วกะ เก้าเจ็ดยังยังคือเก่า
เก้ายังคือเก้า
เก้าเจ็ดยังอยู่เหมือนเดิมตัวเน้นยังเป็นเก้าเจ็ดคือเก่าวะพ่อ
ครับผมครับผม
ตัวเน้นยังเป็นเก้าเจ็ดคือเก่าเนาะ
อ่าตามมันสิมาตามความฝันมันสิมาเก้าสาม
ถ้าจะมาตามความฝันคือจะมาเก้าสาม
เพราะว่าเพราะว่าฝันมันตีจับนี่ตีตีเป็นแปดสามเหมือนนะแต่ว่าประเทศมันหลุดออกไปได้นะ
ครับ เออ เดี๋ยว
บอกความฝันสู่ เอฟ ซี เขาจะฟังก็เสียเขาจะตีตีตีตัวนู้น
เอาเลยพ่อความฝันว่าจังไหนครับเมื่อคืนนี่มันบ่
แม่นขึ้นนี่ละขอที่แจ้งกันว่า ปิงจับส่วง จับสามตัวแต่ว่าที่แรกเห็นตัวเดียว แล้วเอามือหยิบออก เอามือหยิบออกแล้วแล้วเอามีดย่ำย่ำตัวแรก มาได้ขึ้นจากน้ำมามาคือเสียขึ้นเห็นอีก สองตัวบาดเลย
อืม
จับอยู่สวงมัดทั้งสามตัวเลยล่ะแต่ว่าตัวที่ให้ตัวแบบนี้เลยเอามือกำออก
ครับ
กำแล้วก็ดึกลงพื้นแล้วก็มันมันจะไถลงน้ำก็เลยจับโยนเข้ากองไฟ
ครับ
บาดนี้พอเสือก็เลยตีว่าแต่เลขตัวเก่าที่มาเนี่ยมันก็เป็น เป็นหาแปดนั่นว่า ตัวที่ว่าอยู่ในสูตรน่ะ
ครับ
แต่ว่าบัดที่นี่คันที่ตีตามความฝันดีๆเนี่ยตีโอ้โหแต่ตีมากคือ คือศูนย์แปดสามนะ
ถ้าตีตามความฝันคือศูนย์แปดสาม
แมน เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าศูนย์เนี่ยศูนย์ในปิงเนี่ย
อืม ครับ
ศูนย์ในปิงเพราะปิงมันสามตัวสามมันกระเด็นอยู่แล้ว
ครับ
ปิงก็เป็นแปด
ครับ
แล้วเขาเนี่ยแต่กองไฟเขาฟันมันมันมันตายมันก็ศูนย์ล่ะ
ครับ
ที่ว่าน่าจะประมาณนี้แต่ว่าพอเสือกับว่ากินเรื่องตัวเก่าดอกอะเมื่อเช้าส่งเข้าไปลงยูทูบกับส่งในไลน์ก็ นี่อ่าศูนย์แปดสาม แปดศูนย์สามแล้วก็ศูนย์สามหก ที่ลงเมื่อเช้านี่ลงล่าสุดเลย
ครับ ครับ
แต่ว่า เอฟ ซี เขาจะตีตัวนี้เขาจะตีแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพอเสือตีเป็นแนวทางแบบนี้
ครับ
พอเสือเขาจะตีตัวอื่นไป แต่เขามือใส่แต่เขาว่าฟันเขาว่ามัน ว่าแน่นอยู่หันละ
ครับผมเอาเดี๋ยวเด้อพ่อผมจะเขียนเลขฝันจักหน่อยเด้อบัดนี้เด้อฝัน
ครับ
มี สามตัวนี่พ่อจับตัวไหนนะพ่อ
อ่าศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แล้วก็แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
แล้วก็แล้วก็ศูนย์สามหกเลขตัวเก่ามันเป็นมาติดอีก
ครับผม
คือว่าคือว่าบอกง่ายๆคือดึง
อืม
ดึงใส่สามมัดอะไรเลข
ครับ สองตัวเลยบัดนี้พ่อจับสองตัวเลยบัดนี้
สองตัวสลับมือนี่มีความมั่นใจก็คือ สามหกกับแปดสาม
สามหกกับแปดสามเลยเนาะพ่อเนาะ
สายบนสายบน
โอ้นี่สายบนบ่พ่อ
ได้สายบน
โอ้เน้นบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ สายล่างครับ สายล่างครับเป็น เอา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 หลีกจากความผันเอาเอาเป็นเก้าที่กับเก้าเจ็ดตัวเขา
เก้าสี่กับเก้าเจ็ด เก้าสี่กับเก้าเจ็ดตี
แดนเก้าที่กับเก้าเจ็ดเอาเลขตัวเขายิงไว้เพราะเลขตัวเขาเดี๋ยวมัน
สายละ
มันเลขตามสูตร
ครับ เลขตัวเก้าเลขตามสูตร
แต่ว่าบ่บ่เข้าใจครับไปเบิ่งในไปเบิ่งในคลิปก็ย้อนหลังก็ได้เพราะพ่อเตือนอธิบายไว้ครับอยู่
ครับผม
ครับ
สามหกกับแปดสามนี่เน้นไปทางบนเลย
ครับผมครับผม
ครับส่วนล่างนี่เน้นเก้าเจ็ดกับเก้าสี่
ครับผมแต่แต่เส้นวิ่งเส้นลูดก็คือบนวิ่งสามล่างวิ่งเก้าเลย
ครับ เก้าหนึ่งนี่บ่เน้นนะพ่อเนาะ
เก้าหนึ่งบ่บ่ได้เน้นแล้ว
ครับ
บ่ได้เน้นเก้าหนึ่งแล้วเน้นมาที่เก้าที่เก้าเจ็ดเนี่ย
ปิงสามตัว ปิงสามตัวก็ตีง่ายๆเนาะพ่อแปดสามลดตี
แม่นแม่นแม่นที่ศูนย์แปดสามเลยเพราะเขาปีมันน้ำแปดอยู่แล้วนะ
ครับ
สามก็ขึ้นมันก็เน้นสามอยู่แล้ว
ครับ
ศูนย์ศูนย์เนี่ยทั้งคนศูนย์เนี่ยปีงทั้งทั้งเขาขาปีงกายพร้อมนะ
ครับ อืม ขาปิงตาย ตายตัวหนึ่ง
ตายเพราะตัวโตน่ะปีงแต่ว่าอันแต่ว่าอันมันโตสุดท้ายมันโตใหญ่เอามือกำเอา
โอ้ ครับ
มือกำดึงเอา
ครับ
ตัวสุดท้ายน่ะ
ครับ
สองตัวแรกเนี่ยเอามือหยิบเอาแต่ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยมือกำดึงเลยดึงบ่ออก
ครับ อืมตัวใหญ่ก็มู
แมน
ครับ แล้วก็โยนใส่ไฟแบบนี้ขาตายแล้ว
แมนว่าแล้วย้อนไฟไฟเป็นเปลี่ยนนั่นแหละตายในไฟพุ่นแล้วมันตายในไฟไฟพุ่นแล้ว
<laughs> โอ้เผาทั้งเป็นเลยตัวนี้พ่อ
เอาทั้งเป็นเลย จับเลยจับจูดเลย
<laughs> จับจุด
ตายแล้วล่ะเลยมาตายแล้วแต่ว่าก้อนก้อนมือเลขสิออกเนี่ยฝันว่าได้
ตายแล้ว
ได้ก้อยเนี่ยสู้มูสู้พวกกินก้อนมือเลขสิออก
อืมครับผม
คิดว่าคิดว่าเลขเข่าแล้วล่ะ
ครับ คิดว่าเลขน่าจะเข้าแล้วเนาะพ่อเนาะเอา
ครับผมครับผม
ให้ว่า เน้นๆนี่บนนี่คือสามหกกับแปดสามนะไปตอนนี้เนาะพ่อเนาะ
แมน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 
ครับ สามหกกับแปดสามคือเอาเข่าความฝันเลย
แมน
พอเลขฝันนี่แม่นซะเหลือเกิน
แมน
<laughs> ส่วนล่างก็เอาจับเลขสูตรไปเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและเก้าสี่และเก้าเจ็ด
แมนแมน แมน ครับครับครับ
เน้นไปที่สองเม็ดคือเก้าเจ็ดกับเก้าสี่
ครับผม
เอาโอเคครับพ่อเดี๋ยวสิได้ฝากลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งครับผม
ครับผมครับผม
เอาครับขอบคุณพ่อหลาย